ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องปองไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY วันนี้นำพาพี่น้องมาลอโคลอผู้หาอยู่หากินคือเก่าครับ กับการหาเก็บดอกกระเจียว เป็นรอบที่สามของปีแล้วนะครับผม มาลุ้นนะครับ ว่าเมื่อนี้จะมีดอกงามให้เก็บบ่ หน่อยหลายปานใด ไปดูไปชมกันในช่วงต่อไปครับผม ครับผมมาเริ่มต้นกันด้วยที่ ดอกแรกของรายการแรกนะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นดอกงามนะดอกตูมเลย งามงามนะครับ ดอกแรกของรายการ ใส่ตาไปครับผมลุ้นกันไปเรื่อยครับ ดอกหนึ่งครับ กำลังงามเลยครับ นี่สองดอกนะครับดอกนี้ห้องจุเบานะครับ เอาดอกเดียวพอนะครับ ยังงามอยู่ครับผม ดอกนี้ก็งามครับ ถอนเอาเลยครับ ดอกนี้ก็งามนะครับเอามีดจิ้มไปแล้ว ตุ่มๆนะครับ ดอกตูมนะครับ ดอกปะไง ก็ได้อยู่นะครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกกำลังงามครับ ก็อยู่ใกล้กันดีครับ อันนี้ก็งามเหมือนกัน งามๆเลยครับผม นี่ดอกน้อยนะครับแต่ว่าก็พอได้อยู่นะ ดอกหนึ่งครับ ดอกตูมนะครับที่กำลังงามๆเลย เติมกันครับอีกจุดหนึ่งครับ สามดอก เอาแค่สองดอกพอนะครับ นี่เอาดอกตูมนะครับ ดอกนี้บานแล้วบอครับ วันนี้คัดเอาแต่ดอกงามด้วยนะครับดอกตูม ดอกตูมนะครับ ดอกนี้โอ้ดอกนี้ก็พอได้อยู่ นะ เติมกันครับผม มีการงามอยู่นะครับเนี่ย พอได้ครับ ดอกหนึ่งครับ งามๆนะ ถอนเอาเลยนะครับดินยังลมอยู่ นี่ดอกงามๆครับผม เพิ่งครับมารอบนี้นะครับบานเบิดหมด แม่นเบิดนะผมนะ นี่คือแม่นะครับ พี่ อันนี้ครับ บานเบิดนะครับก็จะได้เลือกเอาเฉพาะดอกที่ใช้ได้นะครับผม ดอกนี้ยังงามอยู่ครับ ตอนนี้ก็ดอกอ่อนอยู่นะครับเนี่ย ดึงออกได้เลยนะครับ ดอกกลมตุ่มงามๆนะครับ นี่ดอกบานนะครับแต่ว่ายังอ่อนอยู่ นั่นครับ ที่สองครับเนี่ย ดอกตูมนะครับเนี่ย งามๆนะครับ นี่พี่น้องครับดอกกระเจียวออกหลายหลายแล้วเนี่ยดอกบาน มารอบนี้บานหลายนะครับ บานเต็มป่าเลย ก็จะคัดเอาเฉพาะดอกที่มันอ่อนๆอยู่นะครับที่มันสามารถ เอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้นะครับ อ่อนๆงามๆนะครับ เรากินกับป่นกับแจ่วนะครับผม ดอกบานนะครับเนี่ย กับบานนะท่านนี่ อันนี้กับบานครับ ตรงนี้นะ ว่าตรงนี้ยัง ดอกตูมอยู่นะครับเนี่ย เอาดอกแบบนี้นะครับผม มีบานกับบานบ่หลาย แล้วก็ตรงนี้อีกดอกนึงครับเอาไม่จิ้มเอาตรงนี้ ผู้ดีกันมาหน่อยๆนะครับถ้าบ่สังเกตดีก็จะบ่เห็นนะ นี่ ดอกตูมนี่นะครับลวกกับป่นกับแจ่วแซ่บครับ ดอกตูมนะครับดอกน้อยๆดอกบานทั้งนี้นะ บานน่าจะพ่อเอาได้อยู่นะ กำลังบาน งามครับผม ดอกบานนะครับแต่ว่ามันอ่อน ลวกยังอ่อนดีอยู่นะครับเนี่ย เติมกันครับ ดอกกับนี้ให้งามคักนะครับเนี่ย ดอกอ่อนนะครับเนี่ยดอกตูมเลย งามๆครับ มีมีดจิ้มไปแล้วนะครับเนี่ย ดอกที่ยังอยู่ในนออยู่นะครับมาผลนอเลย อีกหนึ่งดอกเติมกันครับ ดอกกำลังเริ่มบานนะครับ ก็ยังตูมงามอยู่ งามๆครับ ดอกหนึ่งครับงามๆครับ ดอกนี้ก็งามครับ เป็นดอกน้อยแต่ว่าก็ ดอกอ่อนตูมดีครับ ดอกตูมอีกดอกนึงครับเนี่ย นี่จิ้มไปแล้วนะครับ ดอกงามคักนะครับเนี่ย ตูมตูมอ่อนๆครับดอกบานได้หลายแล้วเนี่ย บานแก่ละ แต่มีดอกอ่อนอยู่ครับ หนึ่งดอกเติมกันครับ นี่ก็ดอกอ่อนๆนะครับ ดอกนี้ก็อ่อนอยู่นะครับเนี่ย ดอกบานแต่ว่าจะเป็นดอกบานที่ยังอ่อนอยู่ ดูกินกับปนกับแก้วแซ่บเพื่อเขาครับ ดอกงามครับ ดอกตูมเลยนะครับเนี่ย ดอกกำตูมงามนะครับเนี่ย เจ็บเบื้องแล้วมันยังบอนแตกออกมาจากนอเลยนี่ งามคักนะครับ ดอกอ่อนดอกงามดี ดอกนี้งามคักนะครับเนี่ย ยังบดผลมาจากนอเลยครับ ดอกนี้นะครับงามครับบ้าง ถึงเอาเลยนะครับ ดอกงามๆนะครับผม นั่นครับ งอพ้นจากนอนะ อ่อนๆงามๆครับ มันก็อ่อนๆงามๆคือกันครับ จุดนี้นะครับดอกตุ่มๆงาม ไม่พ้นจากนอเลยนะครับ เตรียมกันครับ ครับกับการหาอยู่หากินเมื่อนี้นะครับ ขึ้นโคกหาเลาะเก็บดอกกระเจียวนะครับป่าเก่าป่าเดิมที่เคยมาเฮ็ดคลิปนะครับผ่านไปแล้วสองคลิป เมื่อนี้เป็นครั้งที่สามคลิปที่สามนะครับกับการหา เก็บดอกกระเจียวนะครับ พิกัดเก่าไม้เก่านะครับ บ้านแสงอรุณ ตำบลบุญท่านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับช่วงนี้เห็ดบอก เห็ดเศร้าออกแล้วนะครับก็เลยต้องมาหาเก็บดอกกระเจียวทายเห็ดอยู่ ที่คิดว่าอีกบ่โดนคงจะออกอีกนะครับเพราะว่ามีฝนแล้วก็ มีอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับฝนคง ฝนตกมา อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ ก็คงจะออกอีกรอบอยู่นะครับรอบหน้าบ่แน่อาจจะเป็นเห็ดละโงกออกคือทางอื่นเพิ่น แต่ว่าเห็ดทางออกก็ดีวัดนะครับพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับสำหรับการ หาอยู่หากินตามโคกตามป่านะครับ มื้อนี้มาหาดอกกระเจียวอย่างเดียวนะครับ ในดอกกระเจียว จะไม่เห็ดไม่แจมดอกนึงเอามาให้พี่น้องเบิ่งกันเสือนะครับก็จะเอาไว้เป็นเสื้อเห็ดคือเก่านะครับ ดอกกระเจียวมื้อนี้คัดเอาแต่ดอกงามๆนะครับดอกกำลังพอกิน ดอกตุ่มๆแบบนี้แล้วเนี่ย ก็หลายอยู่นะครับแล้วก็ดอกบานจักน้อยก็มีนะครับ ส่วนนั้นบานคักก็บ่เอานะครับแต่ว่ามันกินได้บ่บานคักกินได้อยู่อ่อนอยู่ แต่ก็บ่แซ่บคือดอกที่ มันยังบ่บานคักนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสุภูสุขคนครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY เมื่อคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หากพี่น้องสุภูสุขคนคิดถึงพี่น้องสุภูสุขคนคือเก่าครับมาคามาค่าตอบคลิปซ่า ตอบคอมเมนต์ซ่านะครับก็อย่าเพิ่งว่ากันครับยังคงคิดฮอดคิดถึงคือเก่า พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำบายดีกันสุภูสุขคนบ่เจ็บบ่จนไปแล้วสวัสดีครับ